นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการคือคนที่มายืนร่วมกันแล้วบอกว่าเราจะไม่ยอมจำนนอีกต่อไป นี่คือห้วงเวลาของประวัติศาสตร์นะครับ เราเห็นว่ามีความตื่นตัวขึ้นสูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับหลายเดือนที่ผ่านมาในเรื่องของการเรียกร้องเรื่องประชาธิปไตย เราต้องการ solidarity หรือการเคลื่อนไหวร่วมกันสมานฉันท์กันเพื่อเรียกร้องเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราไม่กลัวคนที่จะต้องกลัวเราคือเผด็จการ อะไรนะ
นายก
อ๋อไม่มีนะครับ ข้างในผมเรียนให้ทุกท่านทราบว่า คนข้างในยังมีกำลังใจที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ เดินหน้าต่อไปด้วยกันนะครับ ดังนั้นพวกเราคนข้างนอก ต้องเข้มแข็ง พวกเราคนข้างนอกนะครับ จะต้องเหนียวแน่น และพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าต่อไปด้วยกัน
จะไปไหนต่อคะหลังจาก
อ๋ออาจารย์ปิยบุตรผมจะไป ครับผม
กังวลไหมคะว่าจะถูกเหมารวมกับการที่มา
ไม่เราเป็นเพื่อนกัน เราทุกคนเป็นเพื่อนกัน
กังวลไหมคะว่าจะมีผล
ท่านนายกต้องพูดแบบนี้
กังวลไหมคะว่าจะมีผลกับการตั้งพรรค
เรามาให้กำลังใจคนที่อยากเลือกตั้ง ผมยังนึกไม่ออกว่าจะส่งผลกระทบกับการตั้งพรรคได้ยังไงนะครับ คุณจะใช้ข้อหา 116 เรียกเล่นงานคนพวกนี้เหรอผมถามกอไก่ก็คือ คนพวกนี้ใจแข็งแกร่งกว่าหิน ข้อกฎหมายของคุณที่ไม่เป็น ข้อกฎหมายที่ไม่มีความยุติธรรมของคุณทำอะไรจิตใจที่กล้าหาญของคนข้างบนเหล่านี้ไม่ได้หรอก ข้อที่2 116 เล่นงานพวกนี้คืออะไร ยุยงปลุกปั่นยุยงปลุกปั่นอะไร ยุยงปลุกปั่นเพื่อให้สังคมเป็นประชาธิปไตย ยุยงปลุกปั่นให้สังคมที่เป็นประชาธิปไตยกลายเป็นเรื่องผิดในสังคมนี้ นี่มันเรื่องตลกชัดๆนะครับ มันถึงเวลาแล้วเหรอครับ ที่พวกเราจะต้องกล้าหาญแล้วก็พูดความจริงกับสังคม
ก็คือยืนยันว่าเราไม่ได้กังวลว่าจะกลัวว่าจะถูกเหมารวม
ไม่กลัวฮะ เรามาให้กำลังใจนะครับ เรามีแต่ความจริงใจนะครับ
ตอนนี้เขาแจ้งข้อหาอะไรหรือยังอะ
อันนี้ยังไม่รู้นะครับ ก็คง 3/58 3ก็คงประมาณนี้แหละ 3/58 116
แต่ว่าท่าทีของผู้ที่ถูกควบคุมตัววันนี้เป็นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะยังโอเค
อย่างที่เรียนทุกคนกำลังใจเข้มแข็งไม่ต้องห่วงครับนะ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอจับมือหน่อยครับอ๋อ